คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.5 MHz คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง 042 503 766
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน
รายการ NPU UPDATE ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนม กิจกรรมโครงการของทุกคณะทุกวิทยาลัย ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเล่าสู่คุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และผ่านระบบสัญญาณของทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ NPU UPDATE ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์และคุณรุจิรดาสุขสันต์หรรษาค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนม ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และ YouTube NPU Global ได้ทุกวันจันทร์กับวันนี้ วันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2568
วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 มหาวิทยาลัยนครพนม ให้การต้อนรับคุณจุฑามาศ ผูกโพ ผู้อำนวยการรายการพร้อมทีมงานจากรายการทุกทิศทั่วไทย ในการลงพื้นที่ถ่ายทำรายการเพื่อร่วมประชาสัมพันธ์ และถ่ายทอดเรื่องราวของผู้ประกอบการท้องถิ่น ด้านเครื่องดนตรีพื้นบ้าน อันเป็นอัตลักษณ์สำคัญของวัฒนธรรมไทยอีสาน ณ บ้านท่าเรือตำบลท่าเรืออำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม โดยทีมงานรายการได้สัมภาษณ์นายอภิชาติ วนานาม ศิษย์เก่าวิทยาลัยนาว่า มหาวิทยาลัยนครพนม ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ ภายใต้การบ่มเพาะธุรกิจของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ UBI ผู้มีแนวคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาเครื่องดนตรีแคน จากวัสดุพื้นบ้าน สู่รูปแบบใหม่ที่ทันสมัย อาทิ แคนอะคริลิก แคนอลูมิเนียม แคนไฟฟ้า และแคนไม้สีสันไฟฟ้า ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดยยังคงคุณค่าทางวัฒนธรรม และการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอีสาน
วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟ จิบกาแฟแลโขง เชื่อมโยงเศรษฐกิจ สู่การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมยุคดิจิทัล จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เสนอแนะแนวทางการพัฒนา และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารและพัฒนาจังหวัด โดยเน้นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน โดยมีนายปรัชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธาน ณ ห้องยามดี โรงแรมเวลาดี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม
วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณบดี หัวหน้างานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ประชุมหารือแนวทางการจัดสรรพื้นที่ใช้สอยภายในหน่วยงานของวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ และคณะวิทยาศาสตร์ ให้เกิดความเหมาะสมและคุ้มค่าต่อการใช้งาน โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดต่อการเรียนการสอน การปฏิบัติงานของบุคลากร รวมถึงการให้บริการนักศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับการเติบโตของมหาวิทยาลัยในอนาคต ณ ห้องประชุมชั้น 1 วิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 มหาวิทยาลัยนครพนม ร่วมกับโรงพยาบาลนครพนม จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปีให้แก่บุคลากรของมหาวิทยาลัย โดยมีบุคลากรจากหน่วยงานในเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ ได้แก่ สำนักงานอธิการบดี วิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ และคณะเกษตรและเทคโนโลยี เข้าร่วมรับการตรวจสุขภาพโครงการนี้ถือเป็นหนึ่งในสวัสดิการด้านสุขภาพที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพที่ดี และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากทีมแพทย์และพยาบาล จากโรงพยาบาลนครพนม ซึ่งให้บริการตรวจสุขภาพอย่างครบถ้วน รวมถึงการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพโดยแพทย์เฉพาะทาง ณ ห้องโถงชั้น 1 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธานพร้อมด้วยรองอธิการบดี และผู้ช่วยอธิการบดีเข้าร่วมประชุม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 รอบ 9 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2568 อันเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยนครพนมให้ก้าวไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และการนำเสนอผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคที่พบเจอ ตลอดจนร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบาย และวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ณ ห้องประชุมพนมเมธีชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.กรชัย พรพัฒน์ราชกร รองอธิการบดีฝ่ายการคลังวิจัยและบริการวิชาการ เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยกรรมการและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากรชีวภาพ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท.ตลอดจนสนับสนุนการมีส่วนร่วมของคณะเกษตรและเทคโนโลยี ในการปกปักดูแลและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรพืชอย่างรู้คุณค่า ณ ห้องประชุมพนมนาคาชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นายสมหมาย ลัคนานุรักษ์ กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม และคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมการสรรหา ผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อเพื่อรับปริญญากิตติมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา 2567 ครั้งที่ 1/2568 ประชุมในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อพิจารณาคัดเลือกบุคคลผู้มีคุณูปการต่อสังคม ประเทศชาติ และมหาวิทยาลัยนครพนม ณ ห้องประชุมแพงพนมชั้น 4 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
มหาวิทยาลัยนครพนมจัดพิธีบวงสรวงโครงการก่อสร้างอาคารแปรรูปสินค้าเกษตร วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณบดีคณะเกษตรและเทคโนโลยี คณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยนครพนมเข้าร่วมในพิธีบวงสรวงโครงการก่อสร้างอาคารแปรรูปสินค้าเกษตร ดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนงานวิจัยและการบริการวิชาการแก่ชุมชน โดยเฉพาะในด้านการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร และพัฒนาทักษะด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้แก่นักศึกษาและเกษตรกรในพื้นที่ ณ คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมหารือกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม เรื่องแนวทางความร่วมมือในการสนับสนุนกิจกรรม เรือไฟ และการเตรียมจัดบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคอุตสาหกรรม สร้างโอกาสในการพัฒนาเชิงพื้นที่ สนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และต่อยอดความร่วมมือในมิติต่างๆ อย่างยั่งยืนในอนาคต โดยมีนายวรพลบุตรธิเดช ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม นายสมนาม เหล่าเกียรติ อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครพนม นายสามารถ วังคหาด ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครพนมเข้าร่วม ในฐานะที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรม ณ ห้องประชุมแพงพนมชั้น 4 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
คณบดีคณะเกษตรมหาวิทยาลัยนครพนมพร้อมด้วยสภ.บ้านกลางร่วมหารือมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมประชุมร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สวคนเหมวงศ์คณบดีคณะเกษตรและเทคโนโลยีและเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรบ้านกลางสภ.บ้านกลางเพื่อหารือแนวทางความร่วมมือด้านมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของคณะเกษตรและเทคโนโลยีให้กับบุคลากรนักศึกษาและทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยตลอดจนเป็นการวางแนวทางความร่วมมือระยะยาวระหว่างมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในท้องถิ่นณห้องประชุมแพงพนมชั้น 4 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยนครพนมในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2568 คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยได้ทันเหตุการณ์จากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ในรายการ NPU UPDate ทุกวันจันทร์ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และเว็บไซต์ radio.npu.ac.th และคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์ของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ที่ Facebook YouTube TikTok NPUthailand
สุดท้ายนี้ ทางรายการขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ดูแลสุขภาพและการขับขี่ปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง ด้วยความห่วงใยจากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน